ในปี แปดร้อยห้าสิบ กว่า สอง ปีหลังจากการเกณฑ์ทหารกองพลนักเรียนนายร้อยที่ หนึ่งร้อยสี่ กำลังอยู่ระหว่างการประเมินสมรรถภาพร่างกาย นักเรียนนายร้อยวิ่งพร้อมเป้ถ่วงน้ำหนักแต่ Armin Arlelt หมดแรงและถูกผู้บัญชาการ Keith Sadies ดุ Reiner Braun ตัดสินใจช่วย Armin โดยแบกกระเป๋าเป้ให้ Sadies วิจารณ์ความสามารถโดยรวมและการทำงานเป็นทีมที่แสดงให้เห็นโดยนักเรียนนายร้อยแต่ละคนขณะที่พวกเขาทำการประเมินต่อไปในการค้นหาและทำลายไททัน ต่อมานักเรียนนายร้อยฝึกการต่อสู้แบบประชิดตัวขณะที่เอเรนปลดอาวุธไรเนอร์พวกเขาเปลี่ยนบทบาทกันเอเรนพูดถึงความไร้ประโยชน์ของการเรียนรู้การต่อสู้แบบต่อต้านมนุษย์เช่นเดียวกับการโจมตีศัตรูติดอาวุธด้วยมือเปล่าความทรงจำอันพร่ามัวของเอเรนวัยเยาว์ยืนอยู่เหนือร่างของชายคนหนึ่งโดยมีไม้กวาดยื่นออกมาปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามไรเนอร์ให้เหตุผลว่ามีบางสถานการณ์ที่ทหารไม่สามารถหลบหนีได้และต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์เขากำหนดสิ่งนี้ว่าเป็นความรับผิดชอบของทหารและเป็นเหตุผลในการสอนนักเรียนนายร้อยวิชาต่างๆเช่นปืนใหญ่และการต่อสู้แบบประชิดตัว เขาเห็นแอนนี่ ลีออนฮาร์ดหลีกเลี่ยงการฝึกฝนจึงยั่วยุให้เธอพยายามปลดอาวุธเอเรน เมื่อเอเรนพุ่งเข้ามาหาเธอ เธอก็เตะเท้าของเอเรนออกอย่างรวดเร็วและพยายามจะออกไป แต่ไรเนอร์บอกเธอว่าเธอต้องเอามีดไม้มา และแอนนี่ก็ทุบหัวเขาด้วยการเคลื่อนไหวไม่กี่ครั้ง เอเรนก็พ่ายแพ้ ขณะที่เธอเตรียมรับมือกับไรเนอร์ซึ่งเธอมอบมีดให้ เอเรนบอกไรเนอร์ว่าเขาไม่สามารถถอยกลับได้ อย่างไรก็ตามไรเนอร์ก็พ่ายแพ้ในตำแหน่งเดียวกับเอเรนและแอนนี่ก็จากไป เอเรนชมเชยเทคนิคของเธอ แอนนี่บอกว่าพ่อเป็นคนที่สอนเธอ แต่แอนนี่เชื่อว่าการฝึกนี้ไม่มีจุดหมาย เพราะไม่ได้เป็นปัจจัยในการจัดอันดับอะไร เธอชี้ให้เห็นถึงการต่อต้านการเสแสร้งของการมีผู้สำเร็จการศึกษา สิบ อันดับแรก เช่น นักสู้ไททันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์เข้าร่วมกับสารวัตรทหาร และอาศัยอยู่ในดินแดนมนุษย์ที่ปลอดภัยที่สุดดังที่แอนนี่กล่าวไปว่ายิ่งเรากำจัดศัตรูได้ดีเท่าไหร่ระยะห่างระหว่างเรากับศัตรูก็จะยิ่งมีพลังมากเท่านั้น แอนนี่ไม่เต็มใจที่จะเล่นตลกแบบนี้และไรเนอร์ตั้งข้อสังเกตว่าเธอไม่เหมาะที่จะเป็นทหาร ขณะที่นักเรียนนายร้อยกำลังรับประทานอาหารเย็น Armin อธิบายว่าระบบนี้เป็นสิ่งจูงใจให้นักเรียนนายร้อยทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติ อย่างไรก็ตามเอเรนมุ่งเน้นไปที่การสนทนาของแจนกับมาโคเกี่ยวกับการใช้แก๊สอย่างมีประสิทธิภาพในเกียร์รอบทิศทางและเทคนิคขั้นสูงดังกล่าวจะช่วยเขาได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นและเข้าร่วมกับสารวัตรทหารได้ เอเลนดูถูกเหตุผลตื้นๆของแจนที่ต้องการเข้าร่วมกับสารวัตรทหาร และทั้งสองเกือบจะแตกหักกันเมื่อมิคาสะอัคมันยุติการชก เห็นได้ชัดว่าแจนอิจฉาเอเรนที่ได้รับความสนใจจากเธอและพยายามต่อยเขา ขณะที่เอเรนพร้อมที่จะตอบโต้เขาสังเกตเห็นว่า Reiner และแอนนี่เฝ้าดูการต่อสู้นี้อยู่ จึงใช้เทคนิคการปลดอาวุธของแอนนี่ยุติการต่อสู้อย่างรวดเร็วเพื่อแก้ไขสถานการณ์ เอเรนบอกแจนว่าเขาได้เรียนรู้เทคนิคในขณะที่แจนไม่ได้ฝึกฝนอย่างจริงจัง เมื่อซาดิสเข้ามาในห้องว่าเสียงเอะอะโวยวายอะไรกัน มิคาสะจึงบอกว่าซาชาตดออกมาเสียงดังทำให้สถานการณ์สงบลงอย่างเงียบๆการสำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายร้อยไกลเข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดผู้สำเร็จการศึกษา สิบ อันดับแรกและผู้มีสิทธิสมัครเป็นสารวัตรทหารนั้นเรียงจากต่ำสุดไปสูงสุดได้แก่คริสตาเลน ซาชาบราวส์ คอนนี่สปริงเกอร์ มาโคโบส เจน คริสเทน เอเรน เยเกอร์ แอนนี่ เลออนฮาร์ด บาโทด ฮูเวอร์ Reiner Braun และทหารที่ดีที่สุดของรุ่นได้แก่มิคาสะอัคมัน ขณะที่กำลังฉลองบัณฑิต โทมัส วากเนอร์ ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเอเรนที่จะเข้าร่วมกรมทหารสำรวจ ในขณะที่เขามองว่าเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวังกับหลายชีวิตที่สูญเสียไป เอเรนให้เหตุผลว่าความรู้เกี่ยวกับไททันที่ได้รับมาจากผู้ที่เสียชีวิตไป และการสละเครื่องสังเวยทิ้งไปถือว่าเป็นเรื่องน่าขายหน้า เอเรนโกรธจัดอามินและมิคาสะปลอบโยนและบอกว่าทั้งคู่จะเข้าร่วมกรมทหารสำรวจด้วย เมื่อเอเรนพยายามเกลี้ยกล่อมพวกเขา อามินปรารถนาที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ในขณะที่มิคาสะจะติดตามเอเรนไปทุกที่ที่เขาไปเพื่อปกป้องเขา ทั้งสามคนมองไปที่ท้องฟ้าเหนือกำแพงและเห็นดาวตก เมื่อออกจากเขตทรอสผู้คนจำนวนมากต่างเฝ้ารอกองกำลังหลักของกรมทหารสำรวจอย่างใจจดใจจ่อที่จะผ่านมา นั่นรวมถึงผู้บัญชาการเออร์วินสมิธผู้กองดีวายและผู้บังคับการหมวดฮันเก้โซเอ พวกเขาได้พบกับฮันเนสที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นกัปตัน และเขาแสดงความยินดีกับพวกเอเรนที่สำเร็จการศึกษา ก่อนที่จะขอโทษที่ล้มเหลวในการช่วยเหลือแม่ของเอเรนเมื่อห้าปีที่แล้ว ขณะที่ผู้สำเร็จการศึกษากำลังรักษาปืนใหญ่บนกำแพง พวกเขาบางคนรวมถึงคอนนี่และโทมัสเปิดเผยความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกรมทหารสำรวจหลังจากได้ฟังสุนทรพจน์ของเอเรนเมื่อคืนนี้ ในขณะเดียวกันซาชาเผยให้เห็นว่าเธอขโมยเนื้อจากโกดังของเจ้าหน้าที่ระดับสูงทำให้คนอื่นๆตกตะลึง ผู้สำเร็จการศึกษาต่างตื่นเต้นเมื่อจู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาที่ด้านนอกของวอลโรเซ่ไททันมหึมาก็ปรากฏตัวขึ้น มันพังประตูที่นำไปสู่วอลมาเรียอย่างรวดเร็ว และความร้อนที่รุนแรงที่ปล่อยออกมาจากร่างของมันทำให้บัณฑิตกระเด็นออกจากกำแพง ส่วนใหญ่สามารถปรับทิศทางตัวเองใหม่ และยึดเข้ากับกำแพงได้ แต่ซาชาช่วยชีวิตซามูเอล ซึ่งถูกกระแทกด้วยเศษซากที่ตกลงมาในนาทีสุดท้าย เอเรนระดมผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ก่อนที่กระโจนขึ้นไปบนกำแพง และเผชิญหน้ากับไททันมหึมา เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี แล้วตอนนี้ก็จบลง